ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สองไร่นะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับของเราเหมาะเลยนะครับเพราะว่าของเรานะครับติดถนนลาดยางเนี่ยนะครับเป็นถนนลาดยางค่อนข้างดีนะครับนะครับของเราเป็นชุมชนนะครับและเส้นนี้นะครับรถค่อนข้างวิ่งเยอะเลยนะครับถ้าเราจะเปิดเป็นร้านขายของนะเนี่ยครับเนี่ยครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งออกไปเนี่ยครับนะประมาณ สิบเอ็ดกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับเนี่ยตรงไปนี่เลยนะครับแล้วก็ไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับไปตรงนี้นะครับด้านแถบนี้นะครับเราจะเป็นเขตจังหวัด นนทบุรีนะครับนี่ครับเราข้ามไปนี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเราข้ามคลองนี่นะครับไปนิดนึงนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับของเราจะเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีนะครับก็คือตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับเป็นเขตติดต่อกันแค่ข้ามคลองนะครับแล้ววิ่งไปหน่อยนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่สองสองนะครับก็คือด้านแถบนี้ นี่นะครับด้านแถบนี้นะครับเป็นถนน เส้นสามสี่สองสองนะครับก็คือทางที่ไปวัดไผ่ลงวัวนะครับไปทางนี้นะครับหรือว่าเราจะไปไหว้พระขอพรนะครับที่วัดไผ่ลงวัวนะครับก็ไปได้นะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบสองกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ เอฟ ซี ผมนะครับเราจะมาทางถนนเส้นสามสี่สองสองนะครับก็มาได้นะครับหรือว่าจะมาเนี่ยด้านแถบนี้นะครับที่ถนนฝั่งนี้นะครับก็มาได้นะครับหรือว่าจะมาจากเส้นนี้นะครับก็มาได้เหมือนกันนะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นชุมชนเลยนะครับ นี่ครับที่ดินของเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับของเราเป็นพื้นที่ที่ถมเอาไว้เดิมดั้งเดิมนะครับแต่ตอนนี้นะครับถนนนะครับเขามีการปรับใหม่ทำใหม่นะครับที่ดินของเราก็เลยต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพาข้ามไปดูนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนะเนี่ยครับ ของเราถมเอาไว้นะครับความต่างระดับเนี่ยครับนี่คือฝั่งนี้นะครับเป็นของเจ้าอื่นนะครับของเราคือฝั่งนี้นะครับนะครับจะมีความต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับของเราจะสูงกว่าเขานะครับแล้วก็นี่นะครับเขาจะกันเป็นถนนเอาไว้อีกนะครับเป็นสาธารณประโยชน์นะครับนะแต่เป็นสาธารณประโยชน์ก็คือคนที่อยู่ด้านในนะครับเนี่ยก็คือกันเอาไว้เนี่ยครับ นี่ครับมาถึงตรงนี้นะครับจะมีเสาเขตอยู่นะครับ นี่เนี่ยครับในนั้นเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นเสาปูนเอ็นนะครับอันนี้คือเขากันเป็นถนนเอาไว้นะครับเข้าไปนี่นะครับ เพราะว่าคนข้างในนะครับที่เขาอยู่ด้านในนะครับเขาได้มีทางเข้าออกนะครับเท่ากับว่าของเราเนี่ยคือติดถนนทั้งสองด้านนะครับก็คือถนนเส้นหลักด้านหน้านะครับแล้วก็ถนน ด้านข้างนะครับเนี่ย ครับของเรานะครับได้หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับนะจากตัวนี้นะครับเราตรงไปนี่เลยนะครับของเรานะครับได้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่เมตรเนี่ยครับนะห้าสิบสี่เมตรครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตัวนี้นะครับเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่หกสิบนะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่หนึ่งของเรานะครับนี่ครับนี่คือเป็นพื้น ที่ถมเอาไว้นะครับนั่นเนี่ยเดี๋ยวผมลองเดินเข้ามาดูเนี่ยให้ให้เห็นนะครับนะนี่คือผมยืนอยู่ตรงที่ดินแล้วละแล้วนี่นะครับนี่คือถนนนะครับเท่ากับว่าเราต่ำกว่าถนนนะครับนิดเดียวนะครับประมาณสัก สามสิบ สามสิบเซนหรือสี่สิบเซนได้นะครับนิดเดียวเนี่ยนะครับ นะครับถ้าเราถมเพิ่มนะครับสวยนะครับถมไม่ต้องไม่ไม่เยอะละนะครับเพราะว่าผมเดิมเอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้ครับถนนเขาปรับใหม่ทำใหม่นะครับและของเราเป็นถนนทางหลวงชนบทเลยนะครับถนนเส้นนี้ค่อนข้าง เจริญนะครับรถก็วิ่งเยอะนะครับเราเปิดเป็นร้านขายของเลยเหมาะเลยนะครับเนี่ยแม้ ตั้งแต่ผมยืนอยู่นี่ครับรถยังวิ่งไม่ได้หยุดเลยผมพยายามที่จะเดินเลี่ยงๆนะครับนะ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับนะ นี่ครับแต่จะมีพวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆขึ้นนะครับถ้าเคลียร์ออกให้สวยเลยนะครับแปลงนี้ใช้ได้เลยนะครับ ของเราเนื้อที่สองไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านสามนะครับ นะครับที่ดินถมเดิมแล้วนะครับ นะครับแล้วก็เส้นนี้นะครับนะช่วงโรงเรียนเปิด จะมีชาวบ้านนะครับมาส่งเด็กๆส่งลูกๆไปโรงเรียนนะครับเนี่ยเส้นนี้ เด็กๆจะผ่านหน้าบ้านเรานะครับถ้าเราเปิดเป็นร้านขายของหรือว่าอะไรเหมาะเลยนะครับเส้นนี้นะนี่ครับ นี่ครับอ่านี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับนะเราข้ามสะพานไปนะครับไปประมาณกิโลกว่านะครับของเราก็จะเป็น ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับของเราเป็นเขตติดต่อกันเลยนะครับ นี่ครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับไฟสามเฟสนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้ามาทางถนนนี่นะนี่ครับด้านแถบนี้นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกจะอยู่ด้านมาดเลยนะครับ อ่ะนี่ครับเนี่ยนี่คือพื้นที่ของเรานะครับสวยนะครับ นะครับของเรามาตามนี่เลยนะครับเนี่ยมามานี่นะครับประมาณต้นตาลนะครับนะ นี่ครับของเรามาประมาณแนวต้นตาลนะครับนะนี่ครับ นี่ครับเสาเขตเราจะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมลองพาเข้าไปดูนะครับนะอาจจะรกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะนี่ครับเสามันจะล้มอยู่นะครับนะเพราะว่า นานละแปลงนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยที่เราเห็นเสาล้มๆอยู่นะครับนะนี่ครับนี่คือแนวเขตของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากที่นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะ นะครับไปด้านถนนนะครับ นี่ครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบสี่เมตรนะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ จากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับแล้วก็ตัดตรงๆไปแนวต้นตาลเลยนะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับของเราจะ เฉียงเฉียงนิดนึงนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับนี่ครับด้านแถบนี้นะครับ นะครับ พอเราออกไปนี่นะครับนะนะครับก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะเลยนะครับอ่ะผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ เพราะว่าเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับ นี่ครับของเราเป็นพื้นที่ที่ถม เดิมเอาไว้นะครับนะ นี่ครับจะมีพวกต้นกระถินอย่างเดียวนะครับ ถ้าเอาแมคโครนะครับเคลียร์ออกให้เตียนนะครับแปลงนี้สวยนะครับนะ ถมเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ เนี่ยผมพามาดูมุมที่มันไม่รกหน่อยนะครับนะเนี่ยเราได้เห็นพื้นที่ดินของเรานะครับนะเนี่ยเนี่ยนะครับ นะครับนี่คือถมเดิมมาไว้นะครับ นะครับถ้าเรา เคลียร์ออกให้เตียนเลยนะครับโล่งนะครับอย่างต้นมะขามเทศอะไรนะออกให้หมดเลยนะครับนะไม่ต้องเก็บเอาไว้นะครับ นี่ครับหน้าบ้านเป็นหน้าเป็นทิศตะวันออกด้วยนะครับ อ่านี่ครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ เนื้อที่ไม่มากนะครับและติดถนนนะครับไม่เปี่ยวนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ สองไร่ด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับถมเดิมเอาไว้นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านสามนะครับและที่ดินติดถนนแปลงเล็กๆนะครับและติดถนนแบบนี้นะครับค้าขายได้ด้วยนะครับหายากนะครับ นี่ครับเป็นเหลี่ยมสวยนะครับ นี่นะครับนี่คือชายขอบของเรานะครับนะนี่ครับ ของเราถมเอาไว้เนี่ยจะต่างกับเพื่อนบ้านอยู่นะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านเขายังไม่ได้ถมนะครับก็จะต่ำหน่อยนะครับของเราถมเอาไว้ก็จะ สูงกว่าเขาหน่อยนะครับเนี่ยประมาณต้นตาลนะครับนะ ต้นตาลนะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนไปนี่เลยนะครับฟื้อไปนี่นะครับ นะครับก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับส่วนบ่อนี้เป็นของเจ้าเจ้านี้เขานะครับนะ นะครับเป็นของเจ้านี้นะครับของเราคือ พื้นที่ถมเอาไว้นะครับ นี่ครับจะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับเหมาะนะครับ หรือว่าจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับก็ดีเลยนะครับ เนี่ยถ้าแมคโครนะครับเคี่ยวให้เตียนเลยนะครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับ และการเดินทางง่ายนะครับของเราจะไปถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับเราจะกลับเข้าไปกรุงเทพนะครับก็อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ขับรถมานะครับก็เป็นถนนลาดยางอย่างดีนะครับ ครับช่วงนี้คือเป็นช่วงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเรานะครับจะมี บ่อ อยู่ เล็กๆอยู่ลูกหนึ่งนะครับนะบ่อนี้จะเหมือนกันนะครับคือเราจะได้บ่อเหมือนกันหมดนะครับคนที่เขาซื้อที่ในนี้นะครับนะ เนี่ยครับของเราจะมีบ่อนะครับตัวนี้ก็เอาไว้เป็น อันนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นมุมเขาเรียกว่ามุมเอาไว้นั่งมองวิวนะครับมองวิวมองธรรมชาตินะครับ อ่ะนี่นะครับผมตรงๆขึ้นไปนี่นะ นะครับตรงๆขึ้นไปนี่เลยนะครับปึ๊บที่เราเห็นเสาไฟฟ้านะครับตรงช่วงต้นตาลนะครับมานี่เลยเนี่ยชายขอบนี่นะครับ อ่ะมาประมาณนี้นะครับของเรา จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของบ่อนะครับ นี่ครับนี่บ่อครึ่งหนึ่งนะครับนะ นี่ครับของเราจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้านี้นะครับได้ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ เราเอาแมคโครนะครับ เคลียร์ให้โล่งเลยนะครับแล้วปลูกทำเป็นศาลานั่งพักนะครับเหมือนกับลูกค้าผมที่มาซื้อไปแล้วตรงนู้นนะครับนะเนี่ยครับเขาเคลียร์ให้เตียนเลยนะครับนี่ไหมเนี่ย แล้วก็ปลูกเป็นทำเป็นศาลานะครับเอาไว้นั่งมองวิวมองน้ำนะครับได้บรรยากาศดีๆเลยนะครับนู่นนะครับนะนะครับอันนี้ก็เป็นคุณลุงเกษียณอายุแล้วนะครับนะเป็นทหารนะครับเนี่ยมาปลูกบ้านสวนนะครับเนี่ยก็ชอบมากนะครับเห็นบรรยากาศน้ำเงียบสงบนะครับ นะถ้าอยู่ตรงนี้นะครับไม่ติดถนนนะครับก็จะได้ความเงียบหน่อยแต่ถ้าติดถนนรถวิ่งทั้งวันเลยนะครับ ครับจากด้านถนนนะครับนะ นะครับมาถึงผมนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับพอห้าสิบเจ็ดนะครับไปนี่เลยนะครับ เราตรงไปถึงด้านแถบโน้นนะครับ ครับตัวนี้นะนี่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบ สี่เมตรนะครับนะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นะครับของเราจะถมเอาไว้แล้วนะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับประมาณนี้นะนี่ครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับเรา วางมัดจำไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าของนะครับเขาสอบเขตให้เรานะครับ เพราะว่าหลักเขตพอนานๆเข้านะครับพวกหญ้าพวกอะไรมันคุมนะครับหาไม่เจอนะครับ นะครับไปนี่นะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับจากนี้นะครับเราตรงไปนี่นะครับ อยู่ที่หกสิบนะครับ นะครับของเราจะมีบ่อ อยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยเคลียร์ให้ดีโล่งๆเลยนะครับนะนะครับ เนี่ยด้านชายขอบนะครับก็ ปลูกบัวปลูกอะไรได้นะครับ เนี่ยส่วนนี้คือ บริเวณเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่ครับของเราตรงขึ้นไปนี่นะครับนะนี่ครับสังเกตดูว่าของเราจะสูงกว่าเขานะครับเพราะว่าเราถมเอาไว้นะครับ นี่ครับนี่คือ พื้นของเรานะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับเนี่ยจะเป็นพื้นที่ไม่ได้ถมนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับจะมีความต่างอยู่นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับอาจจะผมจะพาเข้าไปดู ด้านในที่ดินของเรานะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับเพราะว่าที่ดินนะครับ เก่าแก่เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ นี่ครับในที่ดินของเรานะครับเรายังมีต้น ต้นว่านะครับนะเนี่ยครับมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยต้นว่าใหญ่นะครับเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับอันนี้ เอาไว้เป็นร่มเป็นเงาได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมเดินอยู่นี่นะครับอันนี้คือที่เขากันเป็นถนนเอาไว้นะครับนะ นะครับแนวต้นว่านะครับแล้วก็ขยับมาอีกประมาณสักหกเมตรนะครับเนี่ยครับเขากันเป็นถนนเอาไว้นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยติดถนนสองด้านด้านทางหลักแล้วก็ด้านข้างนะครับอ่ะ ผมจะพามาดูที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราถมเพิ่มหน่อยนะครับหรือว่าไม่ตรงหน้าบ้านนะครับนะถมเพิ่มหน่อยตรงที่จะปลูกบ้านแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นพื้นที่นะครับพร้อมใช้เลยนะครับปลูกต้นไม้อะไรได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สองไร่ด้วยนะครับถมเอาไว้แล้วนะครับ ของเราถมดั้งเดิมเลยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านสามนะครับครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ